เรื่องของฝั่งอาร์เซนอลกันบ้าง
บ
แต่นี้เป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาร์เซนอลตอนนี้เดี๋ยววันอังคารจะต้องเจอศึกหนักเลยนะ
อืม อังคาร
ถ้าผ่านไปได้เนี่ยว่าโอ้โห
ครับ
เส้นทางสดใส
ไม่ใสเพราะฝั่งนู้น <chuckles> ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นก็แข่งเป๊กนะ
ฝั่งนู้นมีบาร์ซ่ากับอินเตอร์ ไม่มีคือถ้ายูโรยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่มีใส
ป้า ถ้าผ่านเปเชได้เจอบาร์ซ่าก็ไม่น่าเครียดว่า
เออ
โอ๊ยแล้วอินเตอร์ล่ะ
คือ ไม่มีใสอ่ะ
เอางี้เราไม่เกี่ยวกับเขาเราพูดไปตามข่าวแล้วกัน
เออ
แต่เอาเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยค่ะส่องานเข้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเกมที่จะเจอเปเชเนี่ยนะอาจจะไม่มีทั้งไวท์ทั้งก็เมริโน่เลยนะคะมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่
ครับ ใช่
ชนะอิปสวิชเนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยอาร์เตต้าเองนะคะก็บอกว่าเนี่ยพวกเขาลงไม่ได้จริงๆ ถ้าลงได้ผมใส่ชื่อแน่นอน แล้วน่าเสียดายที่พอจบเกมอิปสวิชเนี่ยก็มีปัญหาตามมานะคะ
อืม
แล้วตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ฟิตแล้วพอถูกถามหลังเกมว่าทั้งสองคนจะหายทันเกมเจอเปเชไหมอาร์เตต้าก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะคะทั้งนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองหวังว่าเมริโนจะหายทันนะคะเพราะว่าฟอร์มกำลังดีเลยนะแต่ว่า
อ่า
ไว้เนี่ยก็ถ้าไม่ได้จริงๆยังมียูเรนทิมเบอร์ที่เล่นเป็นแบ็คขวาได้แทนนะคะแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะแล้วก็แต่ในเกมล่าสุดกับพาเลซก็ยังมีหลุดๆให้เห็นอยู่โดยเฉพาะตอนที่ซาลิบาพลาดอ่ะ
อืม อ่า
จนโดนตีเสมอท้ายเกมอ่ะ
ใช่
นะคะแต่ว่า ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลคงต้องเน้นมีเท่าไหร่คงต้องใส่ให้หมดอยู่แล้วแหละ
แต่เมริโน่น่าเสียดาย ยิงเยอะกว่าฮอยลุนกับเซิร์กเซ่ผมอีก
<laughs> ตอนแรกไปแซวเขาไงโอ้ยตราบใดที่มีเมริโน่ยังเป็นหน้า
เออ อ่า
โหเห็นไหมฟอร์มเขากระฉูดมากเลยนะคะ
เรียบร้อย ยืนตำแหน่งดีมากเลยอ่ะ
คุณพรชัยบอกอาร์เตต้าผมไม่เคยเชื่อเขาเลยบอกเรื่องแบบนักเตะเจ็บใช่ปะ
อ๋อเออ
แต่ตอนนั้นจำได้เลยซาก้า โอ้ไม่น่าได้ลงหรอกโอ้โหวิ่งป๋อเลยซาก้ามาใช่ไหมตอนนั้นอะรู้สึก
ซาก้า
นะคะ
ก็รอดูแต่คือไม่ไอ้ไว้อะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเออเมริโน่นี่แหละ พอไม่มีหน้าเป้ามันก็เลยต้องกลายเป็นทอสซาไง
ที่น่าเป็นห่วงเนาะ ใช่นะคะซึ่งทางฝั่งของอาร์เตต้าเองก็บอกนะคะว่าทรอสซาเนี่ยก็น่าจะได้ลงเป็นกองหน้าอีกครั้งแหละในเกมเจอกับเปเชนะคะในแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะคะก็โดนจับไปเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วก็ทำได้ดีนะจนเกิดคำถามว่าเฮ้ยอ้าวแล้วอย่างนี้ในเกมใหญ่เปเชเนี่ยจะเล่นอย่างนี้ไหม
อืม อืม นัด นัดอิปสวิชยิง2นัดพาเลตยิงไป1
ใช่
อืม
นะคะซึ่งอาร์เตต้าบอกก็ ผมว่าเขาพร้อมลงเล่นทุกตำแหน่งเลยเล่นตรงไหนก็ได้แต่ต้องปรับแผนนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่เพราะอาการที่เราเจอเปเชโดยตรงนะแต่เพราะว่าสถานการณ์ของโทมัสปาเต้และนักเตะบางคนที่มันมีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแหละเพราะทีมแสดงให้เห็นถึงจุดแข็งแล้วก็ความยืดหยุ่นที่จะสามารถ ทดแทนกันได้ในแต่ละตำแหน่งซึ่งมันก็เป็นสิ่งจำเป็นมากเมื่อเรามีขุมกำลังที่จำกัดแบบนี้
ใช่ น่า ถ้ามั่นใจอ่ะทอสซาเป็นกองหน้าที่ดีนะแล้วก็ฝั่งซ้ายอย่างไอ เดี๋ยวนะ ฝั่งขวาซาก้าใช่ไหม ฝั่งซ้ายที่กลับมาเล่นตำแหน่งตัวเองที่เราคุยกันนะว่าแบบเล่นดีอ่ะ
ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ดีพอสมควรนะแต่ว่าปัญหาคือกองหลังนี่แหละดูว่าคิวิออจะร่างทองต่อเนื่องไหม
ใช่ ใช่
เออแล้วก็ซาลิบาจะวืดอีกไหม
<chuckles> ต้องรอดูนะ
นะครับผม